สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆกับออมออมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ออมออมได้หยังมาสู่พี่สู่น้องสู่ทุกคนกินนะ ก็คือ อ่อมงัวนะคะ เนื้องัวนะคะเนื้องัวกับอ่าผักนะคะมีผักอ่ามีต้นหอมแล้วก็มีอ่าผักชีลาวนะคะ อ่าแล้วก็มีอ่า มะแข้ง มะเขือพวงนั่นเองนะคะมะแข้งแช่แข็งนะคะ ที่ออมปลูกไว้แล้วช่วงเวลาหน้าหนาวออมก็สิเอามาแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆซดน้ำโกโก้นะคะ ขอโทษขออภัยคนที่ อ่า อ่าบ่มักเสียง กินที่ดังคุกๆคักๆเสียงจบๆแจ๊บๆเนาะค่ะเนาะอ่ามันเป็นการอ่า แสดงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็ คันเฮาได้เฮ็ดจั่งซี้บางเที่ยก็แซ่บอีหลีเด้ค่ะเนาะ อย่าว่ากันนะคะขอโทษขออภัยนะคันผู้ใดบ่มักชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮามากินอ่อมงัวกันข้าวเหนียว คุยนะคุยคุย ไว้ขยับเข้าไปใกล้กัน อืม พยายามให้เสียงดังแล้วได้เนี่ยค่ะ เวลาสดนะ เพราะว่าอ่าพี่น้องทางบ้านสิได้ยินเสียงสดนะเพราะว่าออมบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ ออมบ่ได้ใส่ไมค์ ก็เลยพยายามที่จะให้เสียงดัง อืม แบบ ปัดผมออกอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่ใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้ออยู่เด้อจ้ะ อืม อืมนี่มาแข้งมาแข้ง ข้าวเหนียว สดผักสดผัก อืม น่ะ เนื้อติดพันมันยังสี่ละค่ะ เพื่อเพื่อได้ถ่ายรูป อืม อืม อืมถ่วมซีนหมดล่ะ เอาซีนมาไว้ก่อน มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าทุกคนนะคะมากินอ่อมเนื้อใส่ผัก ส่วนสิอ่าส่วนสิตั้งหมองตั้งบอนมาอัดวิดีโอได้ อ่อมก็เลยเกือบเย็นนะคะ แต่ก็บ่ถึงกับเย็นนะคะยังมีร้อนอยู่ยังมีอายขึ้นอยู่ คันเย็นนี่คงสิได้ไปอุ่นใหม่เนาะค่ะนะ <laughs> เห็นข้างหลังบ่จ้ะ ซ่าน้ำอันนี้ล่ะจ้ะเอาผ้ามาบังข้างหลังเพื่อที่จะให้ ให้เห็นอาหารได้ชัดเจนขึ้น อันเฮ็ดแบบบ่ได้ตั้งตัวนะคะจับมาเฮ็ดโลดแบบอ่ากำลังว่าสินั่งกินโชว์จั่งใด ผ้าหลุดลงมานะต้องกลับไปเฮ็ดใหม่อีกก็เลยซ่านะคะ อ่อมๆก็เลยเกือบเย็นนะ โอเคบ่คะ ผ้าด้านหลังเป็นสี สียังไง สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน <laughs> มาค่ะมาค่ะทุกคน คำใหญ่ๆนำกันจ้า อืม แซ่บคือเก่า เดี๋ยวจะได้ต้มปลาร้าใหม่แล้วปลาร้าอ้อมหมดแล้ว อืม มาค่ะมาค่ะ อืม แซ่บหลาย ซดน้ำ โกโก้ อืม ถ้วยบักใหญ่เลยค่ะเนี่ย กินแบบสวดๆแหน่จักหน่อยจั่งสิเป็นตาแซ่บว่าซั่น บางคนบอก ก็สิพยายามสวดๆหลายๆกว่าเก่า <laughs> อืม แซ่บ สูงโพดบ่นี่ฮะยืดคอนำจนเมื่อย เดี๋ยวบ่เห็นว่านุ่งเสื้อ นุ่งเสื้ออยู่เด้อจ้ะ <laughs> ที่หลังจะตั้งกล้องให้เอ่อตั้งตั้งอันเนี้ยให้ต่ำลงเนาะ กินพริกไปเมื่อกี้เผ็ดอีกแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะพริกจะเป็นตอนๆแล้วเนี่ยเนาะ เดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้ออยากอยากกินน้ำจ้ะ กลับมาแล้วจ้า ไปกินน้ำมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นคนที่กินข้าวหรือว่ากินอีหยังกะยามักกินน้ำไปนำเนาะค่ะเนาะ อืมเปิดผมจักหน่อยก่อนย่านเพิ่นว่าบ่นุ่งเสื้อ <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะเฮามากินต่อกันนะคะซ้อนก็ยังว่างอยู่หม้องเดิมเลย ซดต่อ ซดอ่อมเนื้อใส่ผัก อืม อืม กินอาหารบ้านเฮาเนี่ยกินได้หลายอีหลีเนาะล่ะเนาะ กินข้าวได้หลายหลายสิหมดติ๊บนึงล่ะค่ะ อืมคุยผัก คุยผักคำใหญ่ๆ อืม อืมได้กินผักแบบนี้เนาะ มีแห้งมีแห้งเลยค่ะ ผักชีผักหอมผักหยังบ้านเฮา อ่าเวลาเฮาเอาอ่างัว ติดมันมาออมนี่มันก็สิออกมันๆเนาะค่ะเนาะแซ่บ เดี๋ยวใกล้ถึงฤดูทำสวนแล้ว เดี๋ยวอ้อมก็จะไปทำสวนนะคะ ทำสวนปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกข้าวโพดไว้กินจ้ะ นอกเหนือจากนั้นก็ เอาไว้ขาย เอาละบัดนี้คือสิอิ่มแล้วจ้าเนาะเดี๋ยวขอดื่มน้ำอีกรอบสองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมๆนะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพี่คุณน้องทุกทุกคนเลยค่ะที่ ติดตามนะคะแล้วก็ คอมเมนต์นะคะกดไลค์นะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวมื้อหน้าอ้อมจะมา พาพี่พาน้องพาทุกคนไปเที่ยวหรือสิพามากินข้าวก็ ติดตามชมกันได้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งจิ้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 งแจ้งเตือนให้นำในเด้อค่ะเด้อจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอ้อมๆเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะบ่เจ็บบ่จนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ